สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้อันก็จะมารีวิวนะครับ ตอนนี้นะครับกระบะแคป XLS นะครับ ตัวแคปเกียร์ออโต้ที่ขายดีที่สุดแล้วก็มาแรงมากๆเลยนะครับ ยอดขายดีมากๆเลยสำหรับรุ่นแคป XLS นะครับ ราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 794,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็จะได้นะครับกระบะแคปไว้ใช้งาน พร้อมกับการขับขี่แบบเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับขับได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กัน แล้วก็มาดูว่า XLS ของเรานะครับของ Ford เราเนี่ยมีอะไรนะครับมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับ เราได้เปลี่ยนกระจังหน้าเดิมออกนะครับ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD นะครับ แบบสีดำล้วนเลยนะครับ คันนี้เราก็ไม่ได้ติดในส่วนของไฟด้านบนนะครับ ที่เป็นไฟกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ตัวกระจังหน้าของเราเนี่ยนะครับเป็นสีดำล้วนเลยนะครับสำหรับในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้โคมหน้าเดิมๆนะครับของ XLS ของเรานะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วนะครับ พร้อมกับโคมแบบ Multi Reflector แล้วก็จะมีไฟนะครับที่เป็นรูป C-Clamp เอกลักษณ์ของ Next Gen เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟ Daytime ส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ขับขี่ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ทั้งตัวแคปและ 4 ประตูก็มีให้เหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานนะครับก็จะมีครอบไฟตัดหมอกมาให้ด้วย แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะมีระบบช่วยเลี้ยวนะครับเวลาเราหักพวงมาลัยนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้ฝั่งหนึ่งนะครับลองสังเกตดูนะครับอันนี้เราหักพวงมาลัยอยู่นะครับหักล้อนะครับไฟก็จะติดข้างหนึ่งลูกค้าชอบสงสัยบอกว่าเพิ่งออกรถไปทำไมในส่วนของไฟมันติดข้างเดียวนะครับตัวนี้เป็นระบบช่วยของทางฟอร์ดเรานะครับสำหรับห่วงลากจูงมีมาให้ 1ตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตัวบริเวณกันชนของเขานะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านล่างก็จะมีแผ่นกันนะครับหินกระแทกนะครับตัวนี้นะครับให้ 1 แผ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะครับ ตัวด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะมีคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับมีบังโคลนมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น XLS นะครับล้อแม็กเดิมๆของเขาเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับคันนี้เราได้เปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กนะครับตัวของ ซุดนะครับตัวนี้เป็นคอปบ้าซุดนะครับก็ของซุดนี้ก็เป็นเครือในเลนโซ่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับยางนะครับตัวนี้โตโยไทนะครับเป็นยาง all terrain นะครับตัวนี้นะครับสเปคยางอยู่ที่ 265/65 R18 นะครับติดแล้วก็พอดีกับตัวรถเลยนะครับยาง AT เนี่ยก็วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระนะครับตัวเวลาการวิ่งก็อาจจะมีเสียงดังเพิ่มจากเดิมนิดนึงนะครับแต่ก็เปลี่ยนแล้วรถก็ดูเท่ขึ้นนะครับดูออฟโรดขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมกับการใช้งานทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าการบรรทุกการขับขี่ในชีวิตประจำวันก็สามารถใช้งานได้ แก้มด้านข้างบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเทอร์โบเดียว 170 แรงม้า แรงบิดของเขาอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับพละกำลังของเขานะครับตัวนี้นะครับก็สามารถขึ้นลงนะครับขึ้นเขาลงห้วยต่างๆ ได้สบายเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ ตัวปรับเลนกระจกก็ปรับแบบไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับแต่พับเก็บยังเป็น manual อยู่นะครับสำหรับรุ่น XLS นะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับอันติดเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกให้เลยนะครับตัวนี้นะครับรอบคันนะครับรับประกันให้ยาวนานถึง 10 ปีนะครับ นี่ครับแล้วก็ในส่วนของบันไดตัวนี้นะครับเป็นชายบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในของห้องโดยสารกันนะครับว่า XLS ของเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของแผงด้านข้างของตัวรถเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะสามารถปรับกระจกได้นะครับเป็นแบบออโต้ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ผู้โดยสารกด1ทีนะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ตัวปรับเลนในส่วนของกระจกไฟฟ้าของเรา เติมน้ำมันนะครับรถฟอร์ดเรากดแค่เพียงคลายล็อกรถคลาย central lock เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับของเรานะครับไฟหน้าของเรานะครับผมก็จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้ให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถปรับลำแสงให้สูงต่ำได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยกุญแจก็เป็นแบบรีโมทให้แล้วนะครับหน้าจอเรือนไมล์ขนาด 8 นิ้วนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับพร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยให้ด้วยแอร์แบ็กคู่หน้าอยู่ที่พวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคอนโซลนะครับผู้ขับขี่ผู้โดยสารอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับหน้าจอกลางนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับเป็นเหมือนเอาแท็บเล็ตมาวางเลยรองรับการใช้งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบ Wireless แบบไร้สายนะครับหรือเสียบสายชาร์จนะครับก็จะ pop up ให้ขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยครับตัวเกียร์ของเรานะครับเป็นเกียร์ 6 speed นะครับอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับปุ่มนะครับในการปรับโหมดการขับขี่นะครับส่วนตัวเบาะของเรานะครับเราได้ปรับเปลี่ยนนะครับจากเดิมนะครับอัปเกรดนะครับจากเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้หนังสีดำเดินด้ายแบบสีดำนะครับด้านหลังก็มีเบาะแคปมาให้นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าพร้อมการใช้งานเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวกระบะตอนด้านหลังของเรานะครับก็จะมีขอบ liner นะครับมาให้ทั้ง 3 ด้านเลย เวลาเราวางของเนี่ยถ้ามันเกยจากตัวรถมานะครับก็จะไม่ครูดกับตัวรถเราแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ตัวขอบ liner เนี่ยก็จะมีในส่วนของรูน็อตนะครับแต่เราจะมีฝาปิดให้เพื่อรองรับในการติดนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น roll bar เหล็กนะครับต่างๆเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่นะครับของตัว liner ของเรากันนะครับตัวนี้ก็เป็น liner ของ Ford นะครับเป็นลอนแบบเรียบมีที่วางแก้ว ด้านท้ายมีไม้บรรทัดนะครับมีปากกาจับชิ้นงานนะครับร่องรองรับปากกาจับชิ้นงานนะครับแล้วก็การบรรทุกเนี่ยรองรับได้ 1.3 ตันนะครับหรือ 1,300 กิโลเลยนะครับเดิมๆจากโรงงาน ถ้าเราต้องการการบรรทุกที่มากขึ้นนะครับเราก็สามารถเสริมแหนบได้นะครับตัวนี้เพื่อใช้ในการเกษตรนะครับแล้วก็ ด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่3นะครับตัวนี้โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังนะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วเลยนะครับแล้วก็กันชนนะครับตัวกันชนเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมียางอะไหล่มาให้นะครับอยู่ใต้ท้องรถนะครับและคันนี้นะครับเราอัปเกรดนะครับไฟท้ายเดิมของเรายังไม่ได้เป็น LED นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟแต่งนะครับที่เป็นไฟแต่งรุ่นของตัว Wildtrak รุ่นท็อปนะครับก็จะเป็น LED เต็มระบบนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างด้วยตัวนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราก้าวขึ้นหยิบของภายในตัวรถเนี่ยไม่ต้องเหยียบยางนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ด้านซ้ายมือเติมน้ำมันดีเซล B7 นะครับเติมของเราจุได้ 80 ลิตรเลยนะครับของอันตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับฟรีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกแบบจัดเต็มได้เลยนะครับหรือลูกค้าเลือกนะครับเป็นราคารถพิเศษนะครับอันมีโปรโมชั่นตอนนี้นะครับส่วนลดให้ 100,000 บาทนะครับลูกค้าก็จะสามารถเลือกนะครับเอามาเป็นส่วนลดราคารถได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอาจจะแนะนำการออกรถให้เป็นเรื่องง่ายนะครับพร้อมกับนำรถนะครับไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านให้ได้เลยนะครับทุกที่ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ